ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจ รุ่นหายากนะครับ สวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง TRIO ใบไม้ เค ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง Make in Japan นะครับตัวนี้ สภาพสวยมากนะมากนะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่ ผมจูนรับคลื่น เอฟ เอ็ม บ้านเราเรียบร้อยแล้ว รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด สัญญาณทำงานดี ไฟสเตอริโอทำงานดีทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม นะครับก็รับดีนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพกล่องสภาพจูนเนอร์ต่างๆ นี่สภาพสะสมเลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับช่องต่อต่างๆ นี่เสา เอ เอ็ม นะครับ สวยสวยครับตัวนี้ ไม่ค่อยมีมานะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาเก็บกันหมดนะครับ หายากมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ว่าเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันนะครับ ครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูภายในนะครับของจูนเนอร์วินเทจ TRIO ใบไม้นะครับ รุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ห้าสิบ ปีแล้วตัวนี้นะครับนะฮะตอนนั้นลองดูนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เยนนะครับ สมัย ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ราคาไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ นี่ครับภายในก็ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาสวยงามมากนะครับ ฝาสวยงามมาก ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในนี่ครับ ชุดหวีรับต่างๆ ชุดภาครับต่างๆนะครับ สภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผมทำการจูนคลื่นนะครับ รับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้ หม้อแปลงนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไฟร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้ผมมีหม้อแปลงอะแดปเตอร์ แถมให้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับหลอดไฟต่างๆก็ติดปกตินะครับ แล้วก็สายพานนะครับหมุนหน้าปัดยังตึงเปี้ยนะครับ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ดูนะครับสภาพ รุ่นนี้เป็นรุ่นสะสมนะครับ หายากนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นักเล่นนักสะสมอย่าพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เสา เอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เป็นฝาแบบนี้นะครับ ผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ผมขันน็อตไว้แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลายทองลายทองแดงเขาใช้ตะกั่วเดินนะครับ สวยงามนะครับ ทนทานมากนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ภายในต่างๆ ให้ดูกันเลยนะครับ สภาพต่างๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นภาครับนะครับ เป็นแท้ง ไอ ซี รุ่นแรกๆนะครับ ยุคแรกๆ เป็นขาทองนะครับ ทรานซิสเตอร์พวกเล็กๆ ตัวนี้เป็นขาทองทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามครับ สวยงาม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบเสียงกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำการทดสอบภาครับกันเลยนะครับ
ทีเอ
นี่นะฮะ
ระบบเตือนขณะถอยหลัง รวมถึงพีวีเอ็ม
ไฟสเตอริโอขึ้นปกตินะครับนี่ครับ
กล้องมองรอบทิศทางให้คุณสะดวกปลอดภัยทุกวัน
ผู้ใดเป็นนายกสมาคม มันมีตั้งแต่พ่อค้า
ยกขาไม่ถนัดยกแขนยกขาไม่ค่อยจะขึ้น ดูมันหายไป
ให้กิน มี
ยาทั่วๆไป นะพ่อแม่พี่น้อง
รับดีครับ
เดิมเพียงอุประเสริฐย่นซื้อที่พี่น้องได้ยินซื้อมาย่าวนานเรื่องมาตรฐานการดูแลรถ
แอนแคว้นแห่งเวียดนาม
เนี่ยสเตอริโอขึ้นปกตินะครับ
เศรษฐีมหาเฮง
แหนมึงเวลาเวลาสิเด้ง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
เขามีหน้าที่ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
นี่รัฐสภานะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ตอบสนอง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ
เป็นเบื้องน้ำแม่โค
เอาถ้ามีเวลาก็ฟังต่อถึงสองพัน
แค่กระเทือนเท่านี้แหละที่ข้าจะบอกให้
หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุข
ตัวครับสเตอริโอทำงานปกตินะครับ
พี่จะหัวโตพร้อมโซเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว
อยากบอกว่า
เต็มใจ
ก็ได้มีการสั่งการให้
ดีไว้ดีแท้ๆ
หกเก้าหรือ
ไงมารอบนี้นะครับ
ปกติ
ขอหาเวอร์ชันใหม่ก่อน
นี่ร้อยเจ็ดนะครับ
โอเค
นี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้านะครับ
อ่า
ฤดูที่เขาเจ็บเกี่ยว
ตราพรเทพจำกัด
เพื่อนที่เลว
คนงามเอ่ย
บัวก็จะตามใจจะ
อะไรใน หรือสื่อใหม่ ที่ทำให้เกิด
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิก รับดีรับไว รับชัดนะครับ รุ่นสะสมแล้วหายากมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ